บาตรอยู่
ใส่เองบ่
เออ
เออ เอามา เอามา
ใส่เจ้าของก็ได้
เออ
ไปยาก
ก็ได้
เอา
เออ มาเลย มา มาตั้งไว้นี่
แก้วไม่ได้บ่เลย แก้วเบิดบ่
จะจอกมาดอก ตั้งไว้แล้ว
ปุ๊บ เอาแก้วให้เราเนี่ยปุ๊บ
ลุกยาก
แก้ว ป้าคำใสเนี่ย
เออ นั่นแหละ เอาไปเรื่อยๆ นะ
แล่นมาไปซื้อบาตรแล้วกัน
เออ เออ
ซื้อบาตรทางพุ้น
นั่นแกเอาบุญ ย่ามเอาบุญนะ เอาซะก่อน แล้วเลยไป เราเอาบุญซะก่อน แล้วปวดขี้หัวนะ เออ มันเลย โอ้ย เออ เขาเราไม่ได้ เขาเลยเป็นนายก เขาเลยเป็นแบบ โอ้ย ปวดท้องมาผ่า มันเป็นอะไรเนี่ย เรื่องของเรื่องมัน ขัด เอาบุญ เอาบุญซะก่อน
ขัด อาจารย์เอ้ย
เออ นั่นแหละ พระอาจารย์ก็เตือนมีหายเนาะ มีหายจ้าหน่อย เออ เอามีหายจ้าหน่อยเลย เอาบุญ เอาบุญซะก่อน มันบอกว่าบุญแล้วเอาบุญ รู้จักกาลเวลาสถานที่ทุกคน เพิ่นว่าน่ะ คนดีมันมีกาลเวลา รู้จักกาล แล้วก็กินข้าวกับเจ้าของไปห้องน้ำไปนั่นก็มี ย่างอยู่ กวาดอยู่ เออ ก็คิดไปเรื่องนั้น เออ ยังก็ทอดกฐินเด้อ อันนี้เขาก็ต้องไปร่วมเขา ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ทอดลงอุโบสถ อันนี้ เออ ลงอุโบสถเนี่ย พระร้อยมิดเด้ มันพระโค้งปั๊บ องค์เดียวแล้วหยุดเลยเด้ มันพระเนี่ย มันจะมีวินัยกว่าโยมเด้ เอาอุโบสถ เพื่อที่เคยบวชเข้าไป 100 คน ท่านพระหมอปุ๊บขึ้นบาดเดียว เพิ่นหยุดสวดแล้วเด้ มันเป็นนั้นเด้ ตรงเงียบเลยนะ วินัยของพระของเจ้านะ เพิ่น เฮาเอาตามเพิ่น เออ เพิ่นสิเซาเลยเด้ ถ้าสวดปาฏิโมกข์เนี่ย คันนี้พระฮ้องขึ้นเนี่ย หรือคนมาหลายนั่น มันมีแบบมันอยู่ นั่นแหละ หรือพระราชาเสด็จมา หยุดสวดปาฏิโมกข์ได้ ก็ต้องไปต้อนรับพระราชา นะ หรือผีเข้าพระภิกษุเนี่ย หยุดสวด สวดปาฏิโมกข์อะ มันมีอยู่ห้าหกเจ็ดอย่าง นะ หยุดสวดได้ นอกนั้นเราหยุดสวดไม่ได้ ต้องสวดไปจนจบ เนี่ย ถ้าอยู่ในวัดนั้นน่ะ มีสี่รูปเนี่ย ต้องลงพระปาฏิโมกข์ สี่รูป ต้องลงพระปาฏิโมกข์ นำพระปาฏิโมกข์มาสวด ถ้าสวดไม่ได้ ยาย ต้องไปร่วมกับพระที่วัดที่เพิ่นมีพระปาฏิโมกข์ ถ้าไม่ลงอุโบสถเพิ่นปรับอาบัติทุกกฏ ปรับอาบัติคือศีล 227 มันมีทุกกฏ ถ้าไม่ลงพระปาฏิโมกข์ ต้องไปลงไปร่วมเพิ่น เพราะเพิ่นมีพระปาฏิโมกข์อยู่นั่นนี่ แน่ เกี่ยวกับพระ แล้วเพิ่น 227 เพิ่นระวังแต่ได้ ประเคนรับไม่รับประเคนกินไม่ได้ ไม่ฉันไม่ได้ เป็นอาบัตินะ ต้องรับประเคน นั่นเพิ่นต้องพายบาตรของเพิ่นไป เพิ่นธุดงค์นะ แต่ว่านั่นเพิ่นใส่บาตรแล้วหลายแล้ว ประเคนเนี่ย นั่งลงกินได้เลย แต่ว่าที่โยมตามมาทีหลังยังไม่ได้เคียน ต้องรับประเคนก่อน นี่วินัยของพระมันหลายอยู่ได้ 227 หลายอยู่ นี่แหละ ก็เพิ่นสิได้นั่นนะ เด้อ วันนี้ก็เป็นวันพระ วันพระวัน 15 ค่ำ ก็ลงอุโบสถพระอาจารย์นะ มันไม่ได้ง่าย <laughs> ได้ว่าผู้หนึ่งผู้หนึ่งมันไม่ได้ง่าย แม่เอ้ย ที่เพิ่นลงจิตตา สามเก้าเจ็ด เป็นลงพระปาฏิโมกข์ ยายที่อ่านเพิ่น เที่ยงตีระฆังแม่งๆ หรอ รอดเพิ่นจะได้เวลา นั่นนี่ ลงพระปาฏิโมกข์พระอาจารย์ โยมก็เอาศีลห้าก็พอแล้ว ศีลห้า มันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ศีลห้า ถ้าเราจะดีเราเอาศีลห้า นะ ศีลห้าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มันก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ถ้าเราเริ่มต้นเรา เริ่มต้นเรา เริ่มต้นดี ต้นดี ปลายก็ดี เอาเริ่มต้นไม่ดี ปลายมันก็ดูเอาอะ ข้าวเราน่ะ ถ้าผลมันไม่ดีแล้วมันจะได้ผลไหม จิตใจของเขา ของคนเราน่ะมันไม่ตาย มันไม่ตาย เพิ่นบอกนะ จิตใจมันไม่ตาย ไม่ตายแล้วมันไปไหน ผู้จะถามนะ เพิ่นก็เปรียบเทียบเป็นเทียน เทียนนี่ เวลามันดับแล้วมันไปไหนไฟนะ เพราะมันมีไส้ แล้วก็มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ คนเราเหมือนกัน มันมีจิตใจ มันมีร่างกาย เลี้ยงหล่อเลี้ยงใจนี้ มันถึงสิงสถิตอยู่ได้ ถ้าหมดเหตุหมดปัจจัยแล้ว ร่างกายนี่นะ ฮ้อนก็ไม่มี ดินน้ำลมไฟมันสลาย มันป่วย มันเจ็บ มันไข้ มันมา มันทนไม่ไหว จิตใจมันก็ดีดออก ดีดออกไปเกิด ไปอยู่ภพใหม่นะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นแล้ว เราไม่มีตาปัญญา เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตาปัญญาขึ้น ศีลสมาธิปัญญา ท่านว่าศีลอย่างเดียวก็ไม่ได้ สมาธิคือความตั้งใจ ตั้งใจรักษาศีล ตั้งใจถวายทาน นั่นแหละเขาเรียกว่าสมาธิ ตั้งใจสวดมนต์ภาวนา มันถึงจะมองเห็น มันเป็นรูป มันไม่ใช่เป็นรูปธรรม มันเป็นรูปเป็นร่าง มันเป็นนาม ความคิดที่มันเป็นนาม มันนามธรรม คิดไป คิดไปคิดมา เรียกมโน มโนกรรม กรรมคือการกระทำ คิดไปซื่อๆ สิเป็นบาปบ่ โอ้โห ว่า เว้ย ลองคิดมึงเนี่ย คิดไปจนว่าแจ้งว่าเป็นประสาทบาดนี่ พูดหน้าโรคตามมา อันนั้นอันนี้ ไปหาหมอแล้วก็ บ่รู้จักโรคเจ้าจะเป็นโรคหยังยาย เขาว่า มันความคิดอันนั้นแหละ คิดนอนบ่หลับ เพราะว่าอย่าไปตั๋วเจ้าของ เรื่องของเรื่องมันตั๋วเจ้า ตั๋วโพด ตั๋วโลก ตั๋วโลก แต่ว่าอย่าไปตั๋วเจ้าของ เรื่องของเรื่องมัน พระอาจารย์ไม่อยากได้ ไม่อยากเอาแพ้ชนะไผ อันนี้มันดีกว่าบอก เพราะว่าเราต้องเดินทาง ต้องกินต้องใช้อยู่ในโลกมนุษย์นี่นะ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับเรา คนเกี่ยวเนื่องกับเราก็ต้องเป็นกรรมก็ลูกสู้กันแล้ว ลูกหลานเหลนหลอน แต่ภพแต่ชาติแต่เกิดมา ก็ได้รู้จักว่านี่เขายังไม่จื่อบ่ได้อยู่ เจื่อชาติก่อนชาตินี้
จื่อได้
ที่ว่ากันเด้ เพราะฉะนั้นเอาปัจจุบันนี้โลดมันไป เดี๋ยวนี้ตื่นมาปุ๊บ โอ้ย อยู่ดีมีแฮงอยู่ กูบ่ตาย กูไปทำบุญสุนทานไปนั่น ยากง่ายได้ก็สู้ไป ทำไป ถ้าบ่ทำอะไรจะไปบอกให้เจ้าอยู่หั่น ให้คิดเอาอย่างนั้นแหละ โอ้ย มันบ่มี อันนี้ก็บ่มี อันนี้ก็บ่มี บ่มีก็ต้องหาความรู้ ก็ต้องเฮ็ด ต้องสร้าง เงินคำบ่มีก็ต้องหาติ เป็นสัมมาทิฏฐิ คือบ่ลักบ่ปล้นบ่จี้เขา หาเงินหาทองก็ได้ หาด้วยลำแข้งของแม่ครูกัน บิณฑบาตด้วยลำแข้ง ย่างไปก็มา